โอ้ดูร้านกาแฟร้านโอ้สวยมากเลยทุกคน โอ้ยเสียดายเลยใช่ไหม เออหน้าไทย เขาด้วยบรรยากาศดีๆค่ะ ว้าว ต้นอะไรเอ่ยสวยจังเลย นั่งอยู่ในรถพี่น้อง นั่งอยู่ในรถหรอกัน สิโยกเยกหน่อยนิดนึง <laughs> คุณเจนจิลาประมูลตามาส่งกำลังใจค่ะขอบ น่าถ่ายคลิปด้วยอ่ะร้านกาแฟสวยมากเลย เออน่าถ่ายคลิปมากเลยนะเออเสียดาย เดี๋ยวขากลับ เอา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  มาวิ่งเล่นนะ ขอบคุณน้องใบบัวคนสวยใบบัวพาเที่ยวนะคะ เอาเอาเอา มาวิ่งเล่นนะ หัวใช่ไหมคุณคุณพี่ใบบัวพาเที่ยว <laughs> อืม โอ้ดูร้านกาแฟร้านโอ้สวยมากเลยทุกคน โอ้ยเสียดายเลยใช่ไหม เออหน้าไทย ทีแรกกะว่าไปถึงที่พักแล้วถึงจะไลฟ์สดแต่ก็ก็บอกว่าจะเลยห้าโมงไปแล้วเนาะ เดี๋ยวจะมืดครับ ทางนู้นนะคะเป็นไร่ข้าวโพดสวยๆทุกคน มีไร่ข้าวโพดแล้วก็มีภูเขา ภูเขาสวยๆ มาคุณกิตติพัฒน์พันพม่ามาส่งกำลังใจให้ครับผมขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณคุณกิตติพัฒน์นะคะขอบคุณมากๆค่ะ ครึ่งชั่วโมงถึง บรรยากาศไร่ข้าวโพดสวยๆ มีภู คุณเจนจิลาประมูลตามาส่งกำลังใจค่ะขอบ โอ้ย ไม่เห็น ขาข่อย ขอโทษขออภัยพี่น้อง ไปนั่งไล่สด
ขับต่อไปบนถนนหมายเลขสองสามศูนย์สองอีกสิบห้ากิโลเมตร
บรรยากาศดีๆค่ะทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะประมวลตาก็ทักทายกับคุณใบบัวเวทีพี่ลมนะคะ ประมวลตาก็ทักทายกับคุณใบบัวเวทีพี่ลมนะคะ ขึ้นภูเขาแล้วทุกคน สวัสดีค่ะ เจนจิลาประมูลตาก็สวัสดีคุณใบบัวพาเที่ยวนะคะ ไปขึ้นรถค่ะเดินทางต่อ ใกล้ถึง นะคะเดินทางต่อค่ะทุกคน อึ๊บ ไป แค่คิดก็ผิดเสมอสวัสดีค่ะ ครึ่งชั่วโมงถึง หัวใช่ไหมคุณคุณพี่ใบบัวพาเที่ยว อืม คุณเจนจิลาประมูลตามาส่งกำลังใจค่ะขอบแปดภูเขาสวยๆ นี่ พันพันพม่าสวัสดีครับผมสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีวันอาทิตย์ตอนเย็นๆค่ะ สวัสดี ค่ะ สวัสดีค่ะคุณเจนจิลาประมูลตานะคะสวัสดีค่ะ คุณแสงอาทิตย์ เมืองศรีสวัสดีค่ะ มันจะอยู่ใกล้ๆนี่เนาะใกล้จันแรมใช่ไหม อ่า โดนภูเขาไอ้เนี่ย นี่ สวยๆเพื่อนๆงามมากเลย โอ้ยหมดตัวน้อยๆกันข่อยพี่น้อง คุณกิติพัฒน์นี่เปิดบ้านเวลาไหนคะหรือว่าผ่าน ผ่าน stream ไปแล้ว เปิดบ้านเวลา ทีแรกกะว่าไปถึงที่พักแล้วถึง